สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดิว อริสราถูกโจรขโมยของชุดใหญ่ไปจากรถ มูลค่าหลักล้านนอยคิดถึงเมืองไทย ด้านแฟนหนุ่มโพสต์เตือนภัยใกล้ตัวภายหลังจากที่เดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานางร้ายหน้าสวยดิว อริสราทองบริสุทธิ์กับหวานใจไฮโซหนุ่มเซบาสเตียนลี ก็ได้โพสต์รูปภาพสวีทหวานอัปเดตชีวิตประจำวันผ่าน IG Story ตลอดเผยโมเมนต์คู่รักออกเดทไปเที่ยวถ่ายรูปภาพทำอาหารช้อปปิ้งล่าสุดสาวดิว อริสราได้ออกมาอัปเดตชีวิตประจำวันเหมือนเช่นเคยผ่าน IG Story แต่ทว่าเกิดเหตุการณ์ชวนช็อกขึ้น เมื่อถูกขโมยของจากในรถมูลค่า 30,000 เหรียญสหรัฐ สาวดิวจึงได้โพสต์ข้อความเตือนภัยสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนโดยเผยว่าน้อยค่ะโดนขโมยของชุดใหญ่ไปจากรถ คิดถึงประเทศไทยขึ้นมาเลยทันที ในขณะเดียวกันหนุ่มเซบาสเตียนลี ก็ได้ออกมาโพสต์ IG Story เตือนภัยเช่นกันเผยว่า Our car was broken into and item worth USD 30K stolen. America now is no joke. SF scary as hell and even SJ is bad. เรียกว่าการใช้ชีวิตในต่างประเทศเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังทรัพย์สินมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ